สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาเปิดบ้านทาวน์โฮม2ชั้นให้ชมกันค่ะ หลังนี้นะคะเราก็ได้จัดไว้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ จัดไว้เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ค่ะที่ยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็กว้างถึง 5 เมตรเลยนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลย ประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ ก็สแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ กำแพงนะคะก็กั้นถึงฝ้าเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ ตอนนี้ทาวน์โฮมของเราก็เหลือไม่กี่หลังแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะคะทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้นะคะ ที่กาญจนทรัพย์นาหม่อมของเรานะคะ โครงการก็อยู่ติดถนนใหญ่สายเอเชียเลยนะคะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ห้องนั่งเล่น เราก็ได้ built-in นะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ ชั้นวางของไว้ แล้วก็มีโซฟาชุดใหญ่เลยนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่าขนาดวาง เฟอร์นิเจอร์นะคะ วางของแล้วก็ยังมีพื้นที่ อีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บ้านของเราก็จะมีฝ้าสูงนะคะ เพื่อความโปร่งโล่งสบายนะคะ เข้ามาอยู่ในตัวบ้านก็จะไม่รู้สึกร้อนนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะคะเกือบทุกมุมของบ้านเลยนะคะ เพื่อความสะดวกในการตกแต่งบ้านของลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ในส่วนของห้องครัวเราก็ได้ วางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะสำหรับ4ท่านค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนะคะที่มีสมาชิกเยอะนะคะ ก็สามารถวางเป็น6ที่นั่งได้เลยนะคะ ก็มีตู้กับข้าวนะคะ แล้วก็จะมีซิงค์นะคะ ซิงค์ล้างจานนะคะ เราก็มีทำไว้ทุกหลังแล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องทำเพิ่มนะคะ ข้างล่างค่ะ ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า จะมีช่องแสงให้นะคะ เข้าห้องน้ำตอนกลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ประหยัดไฟไปอีกนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของหลังบ้านตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นลานซักล้างนะคะ นี่นะคะลานซักล้างของเรานะคะ ก็จะมี ก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟนะคะ เผื่อลูกค้าจะ วางเครื่องซักผ้านะคะ ก็สามารถวางได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะ ชั้น2ในส่วนของชั้น2นะคะ ก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ ตรงนี้นะคะราวบันไดนะคะ ก็สแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ กับโครงการบ้านกาญจนทรัพย์นะคะ คือไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ เลือกสรรแต่ ของดีนะคะ เกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ อันนี้นะคะห้องนอนหลังนะคะ นี่เราก็วางเตียง 6 ฟุตนะคะ แล้วก็ built-in เป็นชั้นวางทีวีนะคะ ตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือ นี้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้านหลังแบบนี้นะคะ ลูกค้า นะคะ บรรยากาศนะคะ ข้างหลัง ธรรมชาตินะคะ ได้อยู่นะคะ ถ้าเปิดเนี่ยก็จะมีลมเข้ามานะคะ นี่นะคะ ห้องนอนหลังของเรา เดี๋ยวไปดูอีก2ห้องนอนกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนกลางนะคะ ห้องนอนกลางของเรา แต่ว่าเราได้จัดไว้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ข้างบนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่มีสมาชิกเยอะนะคะ ก็จัดเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ห้องนอนกลางก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอับว่าร้อนนะคะ เพราะว่าเรามีหน้าต่างไว้ให้นะคะ สองฝั่งเลย กว้างนะคะ วางโต๊ะวางของแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีก ส่วนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนหน้านะคะ ลูกค้า เราก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ ชั้นวางทีวีนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ห้องนี้จะพิเศษกว่าห้องอื่นเพราะจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำของเราก็จะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้นะคะ เตียงนอนของเราก็เตียงนอน6ฟุตนะคะ ห้องนี้แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากค่ะ ก็จะมีระเบียงนะคะ ออกไปข้างหน้า นี่นะคะระเบียงข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ เงียบสงบนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้นะคะ ที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ ตอนนี้ค่ะก็จะมีบ้านอยู่2แบบนะคะ เป็นทาวน์โฮม2ชั้นก็เหลือไม่กี่หลังแล้วนะคะ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมอยู่พร้อมโอนหมดแล้วนะคะ จองบ้านเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีส่วนลดอีกเยอะเลย แล้วก็มีของแถมอีกนะคะ ทาวน์โฮมของเรานะคะ ก็จะมีส่วนลดถึง ส่วนลดเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ 150,000 บาทเลยนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาชมบ้านนะคะ ก็สามารถ inbox มาทางเพจได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ